แม่แอฟเปิดตัวพี่ชายคนใหม่ของน้องปี หนุ่มคนนี้ใจดีแถมหล่อด้วย เป็นสาวน้อยวัยกำลังน่ารัก แถมใครเห็นเป็นต้องหลงรัก สำหรับน้องเอวลิน เตชะณรงค์หรือน้องปีใหม่ ลูกสาวคนสวยของคุณแม่แอฟทักษอรนั่นเอง โดยล่าสุดน้องปีใหม่ได้มีการถ่ายโฆษณาขายอินเทอร์เน็ตมือถือชื่อดัง พร้อมกับพี่ๆในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นพี่แจ็คกี้ พี่ปอเช่ พี่เติ้ล และพี่เอลลี่ ดูเหมือนงานนี้น้องปีใหม่จะแฮปปี้เป็นพิเศษ เพราะได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายคน ซึ่งในอินสตาแกรมของคุณแม่แอฟนั้นได้โพสต์ภาพของหนึ่งหนุ่ม ขึ้นแทนพี่ชายคนใหม่ของน้องปี นั่นก็คือพี่แจ็คกี้นั่นเอง โดยโพสต์ของคุณแม่แอฟได้โพสต์และระบุแคปชั่นว่า พี่แจ็คกี้ พี่ชายใจดีคนใหม่ของปีค่ะ แอทแจ็คกี้ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดน่ารักเลยทีเดียว ว่าแล้วเราไปชมภาพความน่ารักกันเลยค่ะ